กินมันสุดท้ายหรอก มันสุดท้ายได้กินแต่เนื้อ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 
แซ่บพอ หนัวน้ำ หอมช่วยมาก หอมหอมอย่าง หอมเนี่ยผักซี่หอมไหมแม่ก็
น้ำมันก็จะเอาน้ำ
นี่ปะ
น้ำแก้วละห้าบาทห้าบาท
โอ้ถ่ายต้องโดนต้องกีในกาบ่เดินมันเห็นไหม
จำหน้าไหม
เนี่ยเจ้าเจ้าพี่ ที่เวลาเปิดของเขา
เอาไปเอาออกจากต้นสีเดียด
เขาจะเตียเด้
เออง่ายเลยนะเดินไปออฟฟิศตั้งบาทเนี่ย
เอา
เอา
ต่อไปกันอยู่เพิ่น
ไปบอกหามา ไปออฟฟิศไปเฮ็ดความสะอาดไม่สะอาด
ต้อยกันหนาวว่าเปลี่ยนไปนะ
ก็สะอาดหลอนมาละก็ต้องหูเลยวะ
เขาดัก
นี่
บอก
เป็นไผ
เราเรียน
ถ้าบ้านสะอาดกว่าแต่
เลิกละ
เลือดยุบก้อนหุ่นเด้อ
ตัว
ถ้าไปห้องน้ำ
นี่ว่าไม่นำเขาไปเอา
หมดแล้ว
โอ้ยมันถูกก่อน อยากกินอยู่
เอายัง
เอาหยังมันถูกกว่า
เส้นหรือบอไซ
เจ๊ตัด
โอ้แหนมเบอร์ละตีแหนม
นั่นแหละไปไป
อุดรกินผู้เดียวอีกแล้วอุดร
บอกว่าจะมาอะไร มามา
ไม่ได้เสีย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มึงกวางขวางมันมารู้ดัน
งานเพศไอเนี่ย
เพิ่นวาจั่งสิล่ะพี่ออกลูกค่อยเว้าคือเว้าบ่ม่วนแต่แล้วตัวเว้าม่วนบ่มีนั่น
อย่างนี้
ลูกกับแม่ก็อยู่ด้วยกัน
ต้องข่อยว่าบ่ควรข่อย
ว่าว่าอย่างให้เขา
มาม่วน มันต้องโทรมาหามาทวงถึงนั่งเงิน
ค่อยๆเด้อ
โอ้ย
โทรมารู้มึงมือออกอยู่
คือเจ้าโทรมาเหรอ
ลูกบ่โทรมาหา
โทรมาลูกเว้าบ่ม่วน
เดี๋ยวเงินเบิดมันก็โทรมาแล้ว
บ่ต้องห่วง
เงินเบิดมื้อใดมันก็โทรมื้อนั้นแหละ
จะไม่ยังดอกเนื้อจะมากวางสิ
เขาเฮ็ดอย่างอื่นอยู่หรือเปล่า
ของฮ้อนมัน
หางเสียงมัน
อย่าไปโทรไปหามันแหม
เขาคุยกับผู้บ่าวอยู่หรือเปล่าโทรไปหาเขาอ่ะ ขัดจังหวะ
สามปีเขาโทรไปเทื่อนึงก็ได้ตัว
อิ่มเลยถ้าเขาบอกให้หยางไป
เขาเรียกอุดร
ถูกแล้วล่ะ
โอ้ยอิ่มแล้วแต่
ไปเจ็บไปยังกิน
บอกเขา
ได้ไม่อ้วน
พี่ก็บอกให้กิน
แต่จานไหมตามพันให้
เอาหน่อยๆก่อน
เออมันทางนี้
ไปหามาแล้ว
มันเกิดน้ำหนักเกิด
แล้ว
แล้ว
ที่หลัง
เตา ไปซื้อเตาไม้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะ
เก็บเดี๋ยว
กินไปโลดจะกินสุดท้ายหรอก
พอพอพอ
กินสุดท้าย
เอออันนี้เห็นบท
อัน
น้ำตาล
เก็บมาแล้ว
เอา กินก่อน
ผมมือถือ ตาหนาว
อย่านั่งแก่ไปเด้อถ้าเต่าความโต
ผู้เดียว
มันอันนี้บ่ ไปก่อนไป
เออเย็นไม่ถึงวะ บอกปากคน
มาสิกินร้อนๆจ้ะ
ที่กินเนาะมันกินจุ่มๆกินเนาะที่เขาบ่ทันเขาบอกให้
เขาชอบกินให้เป็นทอดกัน
ให้มันกินไปก่อน
โอ้ยไม่คีบเอาคีบเอาไป
ให้มันกินไปก่อนเอากินทีหลังเลย
เทียบเทียบ กินมับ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  เอาหมูกินหมู รอยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายเขาก็ได้กินใจแบบหมูอิ่ม อันนี้สองกะละมังเหรอนี่เลยเอากินหมูเลยหมูบ่ล่ะ
กินโลดบ่ได้บ่ให้ออกน้ำดอก
นี่จะห้อยเหรอ
คันคันคิดจังสันคือสิไปบ้านอาหารโมงคนนี้เนาะ จะบ่อยู่เลยฮะ ที่เก่า
อยู่ผู้เดียวแหละยามมื้อเช้าก็ไปนั่งบ่หันหลังให้หมู่เดียว
เดี๋ยวหนังเดี๋ยวหนัง
เพลงเปลี่ยนไหมเพลงมิวสิกอ่ะ
เมื่อเดือด โอ้แดงมันเย็น
รู้ว่าฝนจะนำลงมานี่เด้อล่ะ
คนที่ใช่
ไม่แดงครับแดง
ก็ยังแดงเราเลย
ก็โรยอยู่
เอาไม่ใช่แม่นแม่
เออเอาไปยังไงดีกว่าแม่ต่อแม่แม่ก็รับ
เต่าโพด
เอาแก้วเดียวมา
เล่าข่าวอัลบั้ม
ใส่ดีแล้วก็พี่แม่น สรพงษ์
ต้องบัก
สมบัติ
บอกเลยก็
แขกเขาดารา พี่เจนนี่ เข้าเปิด พี่แกเจนนี่
โอ้จะไปหายได้ไงล่ะเมียถ่ายทอดให้อยู่ตลอดเวลา
อีผู้สีนะ
ขอโทษทีแบบ เบิร์ดเหมือนวะ เบิร์ดพี่เบิร์ดเออพี่เบิร์ด
อ๋อนี่มันมัน มัน
มาใครอยู่เดียวนะวะ
ใช่ไหมใช่ไหมคะ
เคยอยู่กี่คน ให้มันจางแค่นี้เป็นพอกิน
เก่าออก
ยองยองยอง
ว่ามันพอดีอยู่
พอดีอยู่
เพราะว่าทุกอย่างมันควรควรควรปิ้งนะปกติ
ข้างบุญแหนมเหมือนหรอว่า
จาก
ยกกะละมังเดียวแล้วให้อุดรนะจ๊ะ
มันสนคนละอย่างนะ มันมีสนหนึ่งสนสองสนสาม
เล่าขึ้นมาประเด็นกับเก็บประจำ เก็บช่วง
อันนี้มันเป็นสนสาม
หัวอุดร
เพื่อนอุดรคือเป็น อุดรคนเขาก็ว่ารู้เรื่องอยู่ด้วยล่ะ ก็ได้
สนสามใบอ่ะ หายากสนสามใบอ่ะ ต้นสนธรรมดาเราเลยมันจะมีสนสนหนึ่งใบสนสองใบ สน
เปิดไป
หมดแล้วเป็นหนัก
เปิดออกมา ลงมา
กินได้ก่อนตัดรถ
มันสุกหมดแล้วล่ะก่อน
นั่นเลยเคยเห็น
ไปเลย
ต้นสนนะ แล้วมัน
ต้นนี้มาหาร้านมันนั่นน่ะ
ตัดกำลังกัน
เหมือนใบไม้อ่ะใบไม้มันออกมาอย่าง ออกมาเป็นสองใบซ้อน
แล้วมึงกินยางยำ
สองใบ อันนี้สามใบ
เออก่อนน้ำอันนั้นกับตัวปีที่บอกมากวะ นี่แต่บันได ขวดหนึ่ง
คือว่าแทนที่มันจะไปเดียวมันเป็นสองเป็นสามเนี่ย
เป็นไงคะ
ทำอะไร
มียอดยาวเนี้ย
เขาตะเกียบนะ
มันต้องมีสองยอดต้องมีสามเนี่ยมันจะเป็นสองสามใบ
เสื้อหันได้
แต่รู้ว่าตก
ยกออกเอาท่าอันนี้จะได้น่าจะไหลนะ
ไอ้ที่น้ำหนักเบาๆมาอยู่นี่อ้วนหมดเลย
เดี๋ยวมันกำลังมันกำลังอันนี้อยู่
เงินเดือนไม่หมดพี่สารอะเงินเดือนไม่หมดใช้มันหมด เดี๋ยวมันก็ออก
พรุ่งนี้เงินเดือนออกแล้ววันนี้ต้องกินให้หมด ถ้าพรุ่งนี้ เงินเดือนไม่ออกให้ยืมหน่อยนะ
ใช้หมดแล้ว
โทรภาพ
เกี่ยหัวละผ้าเกี่ย
ไม่เยอะเราเยอะ
ไอ้ไหน
อ๋อการที่นะ
อย่างเรื่องผัก ผักเดี๋ยวพอ
เห็นมันมีอย่างนี้เลยลองดูเนี่ยแรงเดียวเนี่ยร่วง
พากันอย่างว่าได้
ผักยังหยาบเลย
ขาดคู่นึงเขาไม่
นั่นเอา
จับจับเนี่ยเฮ้ย
นี่อยู่ค่ะ
โอ้เปล่านี่เก็บเนาะ หอมนะ
บ่ได้นำกันแล้วเบิ่งข่าวแหน่ขนาดพ่อแท้ๆยังข่มขืนลูกนะ
เป็นอย่างนั้นนะ ไม่ยัง
เอาไม่ก็ยากลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงอีก ยังคิดว่าสิบ่เอา
บ่ทอกันมันที่เขา